ขอเริ่มกันที่เรื่องน้ำท่วมกันหน่อยดีกว่านะคะที่สิงห์บุรีเนี่ยยังไม่มีทีท่าว่าจะลดลงเลยน้ำเนี่ยมาเพิ่มเรื่อยๆฝนก็ยังตกไม่หยุดด้วยนะ ห้าหก วันมาแล้วคุณผู้ชมค่ะชาวบ้านยังเดือดร้อนหนักมากนะคะเมื่อวานนี้ค่ะพี่บิณฑ์พร้อมด้วยน้องชายฝาแฝดพี่ไทยเอกพันธ์ก็ขนข้าวขนของถุงยางชีพนั่งเรือเอาไปให้ผู้เฒ่าผู้แก่ที่อาศัยอยู่ในบ้านเรือนที่แบบออกกันมาไม่ได้คือจริงๆเนี่ยเขาท่วมกันมาร่วมเดือนแล้วคุณผู้ชมแต่ว่าช่วง ห้าหก
อืม
วันที่ผ่านมาเนี่ย
มันหนัก
พี่ๆเขาลงพื้นที่แล้วการันตีมาเลยว่ามันหนักจริงๆในบางจุดค่ะที่ตำบลโรงช้างอำเภอพรหมบุรีเนี่ยนะน้ำท่วมสูงบางที่นะนะถึงหลังคาบ้าน
อืม
คุณดูนะนี่คือหลังคาบ้านชั้นหนึ่งมิดไปแล้วคุณพี่เขาต้องอยู่ตรงระเบียงชั้นสองของบ้านนะคุณผู้ชมถึงขั้นที่ว่าพี่ไทยเนี่ยต้องลงไปว่ายน้ำแล้วก็เข็นเรือที่ขนของไปบ้านเรือนประชาชนเลย
นี่ไงๆ ชั้น หนึ่งเลยเออ อืม
ทีมของทั้งพี่บิณฑ์พี่ไทยนะช่วยผู้ประสบภัยกันตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะลากยาวไปจนถึงช่วงค่ำเนี่ยคุณดูสิลงไปในน้ำเนี่ยจะมิดหัวอยู่แล้ว
อืม ลำบากเนาะ เออ
พอช่วยคนป่วยที่ติดเตียงอยู่ในจุดที่ท่วมลึกมากๆค่ะพี่บิณฑ์พี่ไทยก็ขอมาตั้งจุดแจกถุงยังชีพให้ชาวบ้านค่ะซึ่งก็ยังพอจะสามารถพายเรือออกมารับของกันได้นะคะในครั้งนี้ค่ะพี่บิณฑ์เปิดใจว่านอกจากข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็น้ำดื่มแล้วพี่บิณฑ์ตั้งใจจะเอาเงินส่วนตัวมามอบให้กับผู้ประสบภัยหลังคาเรือนละ หนึ่งพัน บาทอีกด้วยด้วยความเห็นใจนะคุณผู้ชมเพราะว่าคือมันลำบากมากจริงๆทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะพี่บิณฑ์ขอร้องเลยละกันอย่ามาดราม่ากับเรื่องของการแจกเงินแล้วก็เป็นเงินส่วนตัวของพี่เขาเองนะพี่บิณฑ์บอกว่าตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้รวยเหลือกินเหลือใช้อย่างที่ใครเขาแบบพูดกันว่าโอ๊ยรวยนะก็แจกไปเลยสิอย่างนี้อ่ะไปฟังพี่บิณฑ์หน่อยค่ะ
ไม่ใช่ว่าผมไม่รู้ร่ำรวยไม่ใช่แต่ผมเข้าใจเหตุการณ์ณตรงนั้นเลยว่าคนเวลาไม่มีเงินไม่มีทองไม่มีอะไรแล้วเนี่ย โอ้โหมันไม่มันคิดไม่ออกจริงนะซื้อยาแก้ปวดซื้อยานู่น มันทำไม่ได้ ผมที่เป็นคนที่มอบมอบเงินอย่าดราม่ากับผมอย่านะโอ้ยรวยเหรอเอาเงินมาจาก ผมเอาเงินบริจาคมาก็จริงแต่ผมก็นำให้พี่น้องประชาชนนะครับแต่ไม่ได้บ่อยครั้งแต่ณวันนั้นที่เรามาเรามอบให้หนึ่งพันบาทพอดูสภาพบ้านเขาดิ พันหนึ่งแล้วถ้าเขาใช้แบบเขียมๆมาอาทิตย์หนึ่ง สิบวันนะผมว่า
อืม มันหนักจริงนะอืม
ใช่นี่ขนาดพื้นที่ที่พอจะยืนพูดได้เดี๋ยวก็ค่อนหน้าอกไปแล้วนะคะ
เออ
เมื่อวานนี้ค่ะตลอดทั้งวันทั้งพี่บิณฑ์พี่ไทยนะคะแล้วก็ทีมกู้ภัยตระเวนช่วยชาวบ้านในหมู่หนึ่งหมู่สองทั้งหมดเนี่ยสองร้อยกว่าครัวเรือนค่ะแล้วก็ตั้งใจจะอยู่ช่วยที่นี่จนกว่าน้ำจะลดซึ่งถ้าถามว่าเมื่อไหร่ตอบไม่ได้แน่นอน
อืม อืม
เช่นเดียวกันกับพี่เวฟสารินค่ะก็อยู่ทีมเดียวกันกับพี่บิณฑ์น่ะเมื่อวานนี้ลงไปช่วยลำเลียงศพผู้เสียชีวิตค่ะที่มารักษาตัวที่โรงพยาบาลอินบุรีนะคะด้วยความที่น้ำท่วมสูงคุณผู้ชมต้องพูดจริงๆว่าเสียใจก็เสียใจแล้วก็ต้องนำร่างลงเรือออกมาจากโรงพยาบาลมาส่งต่อให้กับรถกู้ภัยปอเต็กตึงนะคะมีพระสงฆ์นั่งเรือมาทำพิธีเชิญวิญญาณด้วยสภาพทุลักทุเลมากๆแล้วก็มาพร้อมกับครอบครัวญาติๆที่เขารอคอยกันอยู่นะน้ำท่วมสิงห์บุรีครั้งนี้หลายคนบอกชาวบ้านการันตีเลยว่ามันหนักกว่าปีสอง ห้าห้าสี่ อีกคุณผู้ชมอืม
นะคะก็หนักจริงก็หลายคนก็บอกว่ามันผ่านมาแบบ หกเจ็ด วันแล้วอ่ะมันยังไม่ลดเลยนะคะแล้วถ้าพูดถึงจิตอาสาคนหนึ่งนะคะที่ช่วยจนตัวเองทรุดเนี่ยค่ะ
ค่ะ อืม
พี่เปิ้ลนาครคุณผู้ชมใครได้เห็นในโซเชียลค่ะแกไปเช็คอินที่โรงพยาบาลไม่ได้ทำคอนเทนต์นะคะป่วยค่ะคือลงพื้นที่ไปช่วยน้ำท่วมที่สิงห์บุรีนะคะปรากฏว่าแกด้วยความที่อายุเยอะนะคะก็คือยื่นส่งของต่างๆนานาขับเจ็ตสกีก็เหนื่อยแล้วอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม เกี่ยวรับของส่งต่ออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่นะคะ คือพี่เปิ้ลเนี่ยลงพื้นที่ขับเจ็ตสกีเนี่ยไปขนข้าวของไปช่วยชาวบ้านนะคะทำแบบนั้นมาหลายๆวันเข้าค่ะวันละ
ค่ะ
เจ็ดแปด ชั่วโมงค่ะเลยเกิดอาการกล้ามเนื้ออักเสบเฉียบพลันคุณผู้ชมระวังนะใครอายุเยอะนะคะแล้วก็แบบว่าเขาเลยทำอะไรเร็วๆ
ค่ะ โอ้โหอันตรายมาก อืม
มันต้องยืดแข้งยืดขาก่อนนะคะมันจะมีลักษณะชาทั้งตัวแล้วเหมือนล็อกคอคือความหนักคือพี่เปิ้ลเนี่ยก็คือไปช่วยน้ำท่วมเสร็จปุ๊บนะคะก็พาลูกชายเนี่ยไปซ้อมเจ็ตสกีแล้วปรากฏว่ามันชาทั้งตัวเชอรี่
ค่ะ อืมค่ะ
ขับรถไปไม่ถึงบ้านนะคุณผู้ชมไปจอดที่หน้าโรงพยาบาลค่ะแล้วก็ให้พยาบาลมาอุ้มไปรักษาตัวนอนอยู่สองวันค่ะนะคะส่วนภรรยาแม่จูนเนี่ยค่ะติดภารกิจขายของอยู่นะคะล่าสุดค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพี่เปิ้ลออกจากโรงพยาบาลแล้วค่ะถอดสายน้ำเกลือมาเลยเนี่ยตามภาพที่เห็นนะคะถามว่าพี่เปิ้ลจะไปไหนบอกว่าพี่จะไปช่วยน้ำท่วมต่อบอกเอาพี่เปิ้ลพี่แจ๊กกะลีนก็ไปหานะคะพี่พี่หายหรือยังแกบอกว่าแกหายแล้วแกมียาเนี่ยแหละค่ะนะคะคอยรักษาอยู่นะคะแล้วก็แกเปิดโรงทานคุณผู้ชมเปิดโรงทานช่วยน้ำท่วมที่องค์กรบริหารส่วนตำบลประสุกนะคะอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยตามภาพที่เห็นเลยค่ะโดยชื่อนี้นะคะเป็นครูบานะคะที่สนิทกันเป็นคนตั้งให้นะคะและพี่เปิ้ลเองก็อยากจะทำอาหารใหม่สดๆร้อนๆแจกชาวบ้านในบริเวณนั้นนะคะซึ่งคาดว่าน่าจะท่วมยาวจนถึงสิ้นปี
ค่ะ อืม
เดือนกว่าๆนะคุณผู้ชมนะคะและจากทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะพี่เปิ้ลเลยเกิดไอเดียเตรียมจัดตั้งมูลนิธิละจะเป็นมูลนิธิเนี่ยคุณผู้ชมดูนี่ค่ะลิตรนะคะนะห่อเยอะมากวันหนึ่งเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะลิสต์รายชื่อมาเนาะหลายอย่าง
สองพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ดคนที่เดือดร้อนที่ต้องการแบบอาหารนะคะพี่เปิ้ลจะตั้งมูลนิธินะคุณผู้ชมคอยช่วยเหลือสาธารณกุศลต่างๆนะคะเรียกว่าทุกลมหายใจเข้าออกตอนนี้พี่เปิ้ลอยากช่วยเหลือชาวบ้านจริงๆไปฟังเสียงพี่เปิ้ลพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็อาการป่วยล่าสุดหน่อยค่ะหลายคนก็
อ๋อ ค่ะ
ได้อยู่
บอกว่าพี่เปิ้ลเนี่ยไปช่วยจนทรุดอ่ะพี่เปิ้ลว่าไงบ้างหลายคนก็ชื่นชมหลายคนก็เป็นห่วงนะพี่
เอ่อไม่ต้องเป็นห่วงพี่เปิ้ลนะฮะเป็นห่วงน้องๆอาสา ด้วยด้วยกันด้วยดีกว่าเพราะทุกคนก็ทำงานหนักเหมือนพี่เปิ้ลเลยหนักเท่ากันเลยเพียงแต่พี่เปิ้ลแก่แค่นั้นแหละลองยกดูไหมล่ะสิบกิโลมาข้างนี้สิบกิโลมาข้างนี้โชคดีมากเลยมาวันนี้จะได้ประกาศตรงนี้เลยว่าวันนี้เป็นวันแรกของของพี่เปิ้ลเลยนะฮะที่เราทำโรงทานเปิ้ลนาคร
โอ้หกแปดชั่วโมง อืมโอ้โห
กับแม่จูนใจเราอะตอนนี้เตรียมตัวแล้วว่าอยากจะเปิดมูลนิธิเราไปช่วยเขาอะเราช่วยเขาได้แค่ร้อยบ้านสองร้อยบ้านพี่เปิ้ลก็เลยมองว่าเฮ้ยถ้าเรารวบรวมคนที่เขาจิตอาสาจริงๆตัวเองน่าจะถึงเวลาแล้วที่เราจะทำมูลนิธิ
ค่ะ
จริงจังเป็นของตัวเอง
ค่ะสำหรับใครที่อยากไปที่โรงทานนะคะ
อืม
แต่ว่าจริงๆก็
ค่ะ
เนาะไม่อยากให้เจอหรอกการประสบภัย แต่ว่ามีโรงทานนะคะ อยู่ที่ตำบลประสุค่ะ
ค่ะ
อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยค่ะ พี่เปิ้ลก็เดี๋ยวช่วงเย็น
ใช่
แกก็จะไปที่นั่นแหละค่ะ
โอ้แกก็สู้สุดใจเหมือนกันนะเช็คอินโรงพยาบาลเสร็จปุ๊บรีบออกมาช่วยเหลือชาวบ้านต่อนะคะ
อืม ใช่ ค่ะ
อีกหนึ่งจิตอาสาคุณผู้ชมที่บอกเลยว่าพี่แกเนี่ยสู้ไปพร้อมกับประชาชนจริงๆแล้วก็สู้เพื่อประเทศไทยในทุกวิกฤตค่ะพี่บุ๋มปนัดดานั่นเองแต่ดูท่าว่ารอบนี้จิตอาสาอย่างพี่บุ๋มก็อาจจะอ่อนแรงจนแทบจะเป็นลมเหมือนกันค่ะพี่บุ๋มค่ะหรือว่าแม่บุ๋มของเราเนี่ยนะวูบอยู่ที่บูธแจกอาหารวูบแบบเกือบจะแบบหมดสติเลยอ่ะคุณผู้ชมที่สนามหลวงร้อนด้วยอะไรด้วยหลายคนเห็นภาพแล้วตกใจค่ะใครจะไปคิดโอ้ยหญิงเหล็กอย่างพี่บุ๋มเนี่ยนะอึดสุดๆจะล้มเอาดื้อๆพี่แจ็คเกอรีนก็นัดสัมภาษณ์พี่บุ๋มไปล่าสุดได้ความว่าแกเนี่ยนะน้ำตาลตกพอดีลืมกินข้าวเช้าค่ะประกอบกับว่าช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาโหมงานหนักสามจังหวัดในวันเดียวโอ้โห
สุดอะ
เชียงใหม่ลงมาสิงห์บุรีฉะเชิงเทราแต่ว่าพี่บุ๋มบอกเลยว่าต่อไปเนี้ยจะไม่ลืมทานข้าวเช้าเด็ดขาดเลยจะได้ลุยทุกภารกิจให้เต็มที่นะคะส่วนเรื่องน้ำท่วมค่ะพี่บุ๋มอัปเดตให้ฟังว่าหลังจากที่ลงพื้นที่ไปเจอเลยว่าปัญหาที่ตามมากับน้ำท่วมน้ำมันขังมาเป็นเดือนๆเนี่ยนะ
อืม เน่าอะเนาะ
ยุงค่ะ
อืม
ยุงลายมันวางไข่เรียบร้อยแล้วแล้วน้ำก็เน่าเสียเหม็นคลุ้งกันไปเลยและเหตุการณ์น้ำท่วมนี่นะก็มีคนเสียชีวิตด้วยสาเหตุต่างๆไม่น้อยเลยค่ะทั้งในเรื่องของไฟดูดก็มีตกน้ำพลัดหายก็มีรักษาอาการป่วยต่างๆที่เป็นมาอยู่แล้วไม่ทันก็มีค่ะส่วนคนที่ยังสู้อยู่ก็สู้กันแบบลำบากสุดๆค่ะสิ่งที่องค์กรทำดีทำได้ตอนนี้ก็คืออะไรขอความอนุเคราะห์ข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็น้ำดื่มจำนวนมากค่ะเนื่องจากว่าองค์กรทำดีของพี่บุ๋มเองเนี่ยก็ดูแลอยู่หลายพื้นที่หลายจังหวัดนะคะยังมีแผนดูแลแบบต่อเนื่องด้วยอย่างที่จังหวัดอุตรดิตถ์ตอนนี้เขาท่วมอยู่เป็นเดือนๆอยู่เหมือนกันกว่าจะถอนกำลังเรียกได้ว่าดูแลจนกว่าทุกอย่างจะฟื้นฟูไปได้ดีค่ะดังนั้นนะคะคุณผู้ชมที่ดูข่าวอยู่ใครที่อยากจะบริจาคถุงยางชีพอะไรต่างๆก็แล้วแต่ติดต่อไปที่องค์กรทำดีของเพจแม่บุ๋มปนัดดาได้นะคะส่วนเรื่องร้อนๆอีกเรื่องหนึ่งไทยกัมพูชาไม่จบสักทีแหละนะเมื่อวานนี้เห็นกันแล้วใช่ไหมนี่เอาจริงๆดิฉันไม่ค่อยอยากอ่านเรื่องนี้เพราะไม่อยากให้แสงเขา
ค่ะ อืม อะ
นางงามเขมรมิสทีนกัมพูชาสปีดบนเวทีเรียกร้องความสงบคืนให้ประเทศตัวเองแม่กล่าวหาว่าไทยนั่นแหละเริ่มก่อนพูดมาขนาดนี้ประเทศไทยขอเจอนางงามรุ่นใหญ่หน่อยดีกว่าพี่บุ๋มของเราแม่บุ๋มต้องจัดหน่อยแล้วนางงามเขมรเขาว่าเราเริ่มก่อนแม่ว่าไงแม่จัดมาเลยค่ะ
ตรง ๆเนาะ
ปล่อยมาร้องไห้ต่อไป ละครหนึ่งเรื่องเขาชอบไงชุดยังเอาก๊อปปี้เราไปเลยขนาดเสื้อผ้ายังเอาไปไอ้เรื่องแค่นั้นนะร้องห่มร้องไห้ก็ปล่อยนางไปเพราะนางอะตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จก็เป็นความทางถนัดของฝั่งนั้นอยู่แล้วทั้งทั้งที่ทั่วโลกก็รู้อยู่แล้วว่า มันเริ่มก่อน
อืม
นี่ความในใจของจริงคุณผู้ชมนะแม่ตอบมาขนาดนี้ประกวดอีกสิบทีก็ยังได้มงสำหรับแม่บุ๋มเออนะคะแต่แม้ว่ายังไงก็แล้วแต่แหละยอมรับว่าไอ้ช่องโหว่ช่องแหว่งที่เขาออกมาพูดแบบนี้มันก็ยังพอมีอยู่ก็คือการไม่ได้ตอบโต้อะไรของทางการไทยให้มันเด็ดขาดนั่นไงแล้วพูดเรื่องการจัดการของรัฐนิดหนึ่งแม่บุ๋มก็ขอฟาดแรงๆอีกครั้งผ่านไทยรัฐทีวีของเรากับการแก้ไขปัญหาเรื่องสแกมเมอร์
นะ เออ อ่ะก็จริงนะอืม อืม
พูดกันมาปากเปียกปากแฉะไม่รู้กี่ปีแล้วนะเรื่องนี้แม่บุ๋มบอกว่าเรื่องนี้มันเร่งด่วนนะแล้วก็เสียหายสะสมมันหนักมากๆจนกลายเป็นปัญหาระดับโลกกันไปแล้วประเทศอื่นเนี่ยเขาออก action กระฉิบฉับแต่ประเทศไทยของเราอาจจะยังคงนิ่งอาจจะยังนะอย่างเงี้ยเออ
อืม
ยังไม่มีแนวทางในการจัดการที่มันชัดเจนสักทีครั้งนี้บอกได้เลยว่าแม่บุ๋มเนี่ยฟาดแบบตีแสกหน้ากล้าชน
ค่ะ อืม
แบบไม่กลัวอะไรแล้วจริงๆฟังแม่สักหน่อยค่ะฟาดมาเลยค่ะ
นายกมั้งเลยผม
เรื่องสแกมเมอร์คือเรื่องใหญ่ระดับโลกเลยนะคุณจะรอให้ต่างชาติทุกประเทศทำหมดแต่ยกเว้นประเทศไทยเอาจริงเหรอ
แล้วหนูสัมภาษณ์แม่บุ๋มสัมภาษณ์ทุกคนหลายรอบสามสี่หมื่นมันยังไม่มี action active เลยเหรอคะ
ก็ยังไม่เห็นจะทำอะไรเอาพูดตรงๆนะ เขาต้องมีผลส่วนได้ส่วนเสียแหละ ไม่งั้นเขาคงจัดการไปแล้วจะ innocent แบบใสแบบไม่รู้จริงๆหรอ แล้วตัวเองคือคนที่จะสามารถจับโจรได้อะ แล้วไม่จับแปลว่าอะไร
เออ
แค่นั้นแหละ ดังนั้น ศึกษาการเลือกตั้งคราวหน้า ศึกษาให้ดีเงินอันไหนใส เงินอันไหนไม่ใสถ้ายิ่งใครมีเงินมาซื้อเสียงเยอะๆรับไว้ก็ได้แต่ อย่าเลือกมัน
อืมมันก็เป็นความจริง
เออเมื่อวาน
part หนึ่งที่หลายคนบอกว่าอ่ะก็
เออ
คนคนก็รู้กันอยู่อะไรอย่างเงี้ยในในความรู้สึกหลายๆคน
แต่เราสัมภาษณ์นะเรา แต่เราอึ้งอ่ะ
อึ้งไหมอึ้งคำตอบ
อึ้งอึ้งเลยแบบฮะแม่
แต่คือแม่บุ๋มแกบอกแกสุดจะทนจริงๆแกยอมรับว่าพูดครั้งเนี้ยไม่ได้จะไปแซะใครนะแต่พูดเพื่อหวังหวังผลว่า
ค่ะ อืมอืม
อยากเห็นการขับเคลื่อนเพื่อประเทศไทยเราจริงๆแกเองก็ทุ่มเทเพื่อชาติเพื่อประชาชนทำด้วยหัวใจแต่ว่าไอ้เรื่องของการใช้อำนาจเนี่ยมันเกินขอบเขตของตัวเอง
อืม
คือแม่บุ๋มจะไปจัดกี้จัดการอะไรเงี้ยเจ้ากี้เจ้าการว่าตัดฉับนะสแกมเมอร์ต้องหายไปพี่บุ๋มบอกว่าแม่บุ๋มบอกว่าพี่ก็ทำได้เท่านี้
ไม่ได้เนาะ อืม อ๋อแต่
เออเป็นกระบอกเสียงแล้วกันหากว่าผู้มีอำนาจเนี่ยไม่จัดการให้เด็ดขาดแกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะคิดแบบอื่นจากที่พูดไปได้ยังไงเหมือนกันเออนะ
ค่ะอืม อืม นะคะก็ อ่ะก็ใครเห็นด้วยก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเชื่อว่ามันจะเป็นสิ่งที่อยู่ในใจเราแหละนะคะแล้วก็อยากให้มันมีการปราบปรามที่ชัดเจนนะคะ
ค่ะ อืม ใช่ ใช่
และอย่างที่บอกไปค่ะเรื่องชายแดนไทยกัมพูชาคุณผู้ชมเห็นเงียบๆแต่ความไม่ไว้วางใจเนี่ยมันมีมากมายเลยนะคะ
อืม ค่ะ
ล่าสุดเมื่อวานขนาดมีการนัดแล้วนะคะว่าจะมาปักหมุดชายแดนบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วค่ะปรากฏว่าทางฝั่งเขมรเลื่อนออกไปอีก
อืม
งง
โลกเลื่อน
โอ้ยมากี่โมงคุณผู้ชมแล้วก็ซ้ำลายอย่างที่บอกไปทางฝั่งเขมรก็คอยปล่อยข่าวปลอมสร้างสถานการณ์ปั่นป่วนนู่นนั่นนี่ไปปล่อยข่าวอีกนะ
เออ ค่ะปล่อยว่า
ว่าประเทศไทยเราจะไปบุกเขาอะ
โอ้ยไปเรื่อย
ซึ่งมันไม่มีอะไรนะคุณผู้ชมนะคะรวมไปถึงกับแก๊งสแกมเมอร์ค่ะ
ค่ะ
กลับมาอาละวาดหนักนะคะหลอกเงินชาวบ้านจนหมดเนื้อหมดตัวไปหลายคนเนี่ยแหละค่ะซึ่งเรื่องนี้แม่ตุ๊กดวงตาค่ะคนหนึ่งโอ้หัวใจแกรักชาติมากแกบอกเลยแกติดตามข่าวมาตลอดนะคะรู้สึกอึดอัดใจ
อืม
ไม่แพ้แม่บุ๋มค่ะอึดอัดใจกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเลยยกมือวอนขอเถอะค่ะแล้วก็ส่งเสียงดังๆผ่านบันเทิงไทยรัฐไปเลยนะคะขอถึงท่านนายกนะคะให้เอาจริงเอาจังทั้งเรื่องปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาอย่าปล่อยให้มีการสูญเสียเลือดเนื้อของเหล่าทหารอีกต่อไปเลยเช่นเดียวกับแก๊งสแกมเมอร์ค่ะแม่ตุ๊กบอกเลยรัฐบาลน่ะเอาจริงเอาจังหน่อยเนี่ยประเทศเพื่อนบ้านน่ะบุ้มบ้มหายไปเลยอย่าลอมชอมกับพวกมิจฉาชีพโจรร้ายชายแดนอีกโอ้ย
อืม อืม ค่ะ ต้องให้มันเด็ดขาด
จริงฟังเสียงแม่ตุ๊กพูดถึงเรื่องนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ
วางบึ้มเขมรไปเลยค่ะเหมือนกับที่ พม่าพม่านี่เด็ดขาดมากเลยวางบึ้มเลยแตกกระเจิงกันหมดเลย
หลายคนถามว่าแบบจัดการกี่โมงอะไรอย่างงี้แม่ว่าไงบ้าง
นั่นสิแม่ก็อยากจะรู้ว่ากี่โมงถึงจะจัดการตอนนี้อะไรก็แบบว่าถนอมน้ำใจเกินไปอ่ะทำอะไรแบบว่า จริงๆแล้วของแบบนี้ไม่ต้องรอมชอมอะไรมากมายนะมันควรจะให้เด็ดขาดกว่านี้เราอยากเห็นความเด็ดขาดของรัฐบาลมากกว่านี้ค่ะจะต้องให้เสียอีกกี่ขาคะท่าน ไม่เอาแล้วนะคะขาคนไทย เรารักขาคนไทยนะคะถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่ลูกหลานเราแต่ว่าเขาก็เป็นคนไทย ท่านนายกคะขอให้เด็ดขาดกว่านี้หน่อยค่ะเร็วๆด้วยค่ะอย่ารอมชอมค่ะ
โอ้โห
อืม
จากใจเลยนะคะซึ่งความรู้สึกของแม่ตุ๊กดวงตาก็ไม่ต่างไปจากอาจารย์จตุพลค่ะครั้งหนึ่งคุณผู้ชมนะคะแกเคยเกือบโดนกลายเป็นเหยื่อมิจฉาชีพเนี่ยแหละค่ะแกตกใจมากจริงๆ
อืม เอาจริงๆวัยประมาณนี้มิจฉาชีพจะชอบมาหลอก
โอ้ ใช่คือโทรมาเกือบโดนหลอกข้อมูลโดนดูดข้อมูลไปแล้วค่ะโชคดีบล็อกทันค่ะส่วนอาจารย์จตุพลนะคะบอกว่าทุกวันนี้ก็มีความมีคนใกล้ชิดนะคะโดนแก๊งสแกมเมอร์เนี่ยก่อกวนและเสียเงินเป็นจำนวนมากแกทำแกเป็นนักพูดไลฟ์สดอยู่ก็มีคนบอกว่าจะฆ่าตัวตายฆ่าตัวตาย
ค่ะ ค่ะ อุ๊ยตาย
แกก็ต้องพูดให้กำลังใจตลอดนะคะดังนั้นค่ะรัฐบาลควรจัดการให้เด็ดขาดอย่าปล่อยให้อาชญากรร้ายภัยจากออนไลน์บ่อนทำลายประเทศเราเลยค่ะ อาจารย์เคยโดนสแกมเมอร์อะไรไหมคะ
เคยฮะแต่เกือบไปไปกดลิงก์ไงเพราะว่าเขาบอกส่งของมาแล้วกดปรากฏว่าของคุณของค้างเราก็กดเข้าไปเสร็จแล้วมันก็เริ่มดูด ดูดไอ้โทรศัพท์เราอะปรากฏว่าในสุดปิดได้น่ากลัวฮะข้อสำคัญคือต้องมีความรู้และมีสติมีความรู้ก่อนว่ามันมารูปแบบไหนบางคนเก็บเงินมาทั้งชีวิตน่ะบางคนเกษียณมานะแล้วเก็บเงินทั้งชีวิตน่ะอยู่ดีๆหายวับไปกับตาเนี่ย
หน่วยงานรัฐจัดการได้มันก็จะ
ดีมากค่ะหาทางวิธีป้องกันและรู้ทันมันให้เร็วที่สุด
อ่ะมาต่ออีกเรื่องร้อนคุณผู้ชมขาดิฉันย้อนความจำคุณผู้ชมกันก่อนเพลงนี้ถ้าใครได้ยินเนี่ยต้องอาจจะรู้จักเขา
ค่ะ เออ
สวัสดี